สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ นี่มากินอาหารเช้าจ้าพี่น้อง กินอาหารเช้าพบปะพี่น้องนะคะ ต้องไปซื้ออาหารเช้าซื้อกับข้าวมา ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง กินกาแฟ วันนี้ไม่ได้ทำผมนะคะ ก็จะมาแบบนี้แหละพี่น้อง ขนมจีบไข่ สเต็กไก่ กินอาหารง่ายๆจ้ะพี่น้อง ไม่มีอะไรนะคะวันนี้ วันนี้ไม่มีเรื่องนินทานะคะ เข้าไปใน เฟซบุ๊ก มีแต่ขายของจ้ะพี่น้อง ไม่มีอะไรดู <laughs> บางทีเบื่อๆนะเรานึกอยากจะดูแบบ สร้างความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย แบบสนุกสนาน ก็มีแต่ขายของพี่น้อง ในเฟซอะ เฟซบุ๊กส่วนมากก็จะขายของกันนะนะ ลูกสาวที่จริงแล้วอะลูกสาวอะขายของออนไลน์ขายตั้งแต่อยู่ม .สี่ ก็ขายตั้ง ก็ตั้งแต่เรียนหนังสือทำกิจการของตัวเองอะนะ คือเขา เขาขายออนไลน์ ลูกสาวขายออนไลน์นี่คือหมายถึงกดเข้าไปดูในใน เฟซบุ๊ก เอ ไอเพจของเขาอะเขาจะมีรายการ ของ ของที่จะขายนะเขามีรายการเขามีภาพมีอะไร มีภาพมีราคาให้ดูคือ ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกสื่อไงคือเขาเขาทำแบบไม่ต้องออกสื่ออะ คือก็ให้ดูมีมีรูปภาพมีราคามีไซส์มีอะไรมีขนาด ให้เลือกให้เลือกซื้อ เขาไม่ต้องออกสื่อมาแบบนี้ไงแบบสมัยนี้เขาก็ต้องออกสื่อใช่ไหมล่ะ แบบลูกสาวสมัยก่อนสมัยหลายปีก่อนนั้นก็ขายออนไลน์เขาไม่ต้องออกสื่อจ้ะพี่น้อง แค่กดเข้าไปดูในเพจเนี่ยมันมี รายการ ของที่จะขายมันมี อะไรก็แล้วแต่มันมีหลายอย่างเขาขายหลายอย่างจ้ะพี่น้องลูกสาวอะนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาทำอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเขาไม่ได้ไม่ได้สนใจกับเรื่องอันนี้แบบนี้เขาเพราะว่าเคยถามแล้วเขา คือเขาไม่อยากให้ยุ่งกับเรื่องของเขาอะ ก็เลยก็เลยเลิกถามแล้วจ้ะ ตอนนี้ลูกสาวทำงานโรงแรม แต่ว่าทำงานขายของออนไลน์ไม่รู้ยังทำอยู่หรือเปล่า คือเขาทำแต่ว่าเขาไม่ต้องไปเฝ้าทุกวันไง ทำแบบไม่ต้องเฝ้าทุกวันนะ เด็กฮ่องกงขยันจ้ะพี่น้อง ทำงานตั้งแต่เริ่มทำงานตั้งแต่ <coughs> เรียนหนังสือ บางคนก็ เป็นเปียโนหัด เรียนเป็นเป็นเปียโนแล้วก็ไปสอนเปียโนเขาเป็น พาร์ทไทม์ ไปสอนเปียโนเป็นพาร์ทไทม์ไม่งั้นก็ไปเป็น ครูสอนพิเศษพาร์ทไทม์จ้ะให้เด็ก ให้เด็กเล็กๆ เป็นก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ เวลาวันหยุดอะไรเงี้ยว่างเลิกเรียนแล้วยังมีเวลาว่างก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ เด็กฮ่องกงอ่ะเด็กฮ่องกงอ่ะทำงานตั้งแต่เรียนหนังสือน่ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำงาน ไม่ใช่งานประจำไงเป็นงานพาร์ทไทม์ไง ว่างก็ไปจ้ะพี่น้อง เขาแบบเขาอยากรู้เขาอยากรู้อยากศึกษาประสบการณ์ไง ประสบการณ์เขาอยากจะรู้ไงแล้วก็ทีนี้ทำไปด้วยแล้วก็ได้เงิน เห็นไหมล่ะ มันเหมือนกับเราศึกษาไปในตัว เด็กฮ่องกงอะทำงานตั้งแต่เรียนเรียนมอย่าเริ่มมสามมสี่อะต้องต้องเริ่มเริ่มทำงานพาร์ทไทม์แล้วนะ เพราะว่า ต้องหาประสบการณ์ต้องรีบหาประสบการณ์แล้วก็ได้ประสบการณ์และได้เงินด้วย ใช่ไหมล่ะ ได้เรียนรู้ด้วย พอรู้จักทำงานเก็บเงินนะ เด็กฮ่องกงอะนะ ก็ถึงว่าเด็กเด็กประมาณสักอายุยี่สิบเนี้ย อายุยี่สิบ ประมาณเนี้ย มีเงินมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศอะ มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศแล้วอะ เพราะทำงานมาตั้งแต่เรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วทำงานเก็บเงินไว้ เก็บเงินได้ได้นั่นก็ได้เยอะหน่อยก็ ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้ไง เขาไม่ต้องไปเดือดร้อนพ่อแม่ไงก็หาเองอะ ส่วนมากแล้วเด็กฮ่องกงนะไม่ค่อยขอเงินพ่อแม่หรอกจ้ะ ส่วนมากเขาขยันเขาก็ตือรือร้นเองเขาหารายได้ของเขาเอง อย่างหลานตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยนะ พอวันหยุดหรือว่าว่างนะจากเรียนแล้วมีเวลาว่างใช่ไหมล่ะเรียนไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมมหาลัย ทีนี้เสร็จแล้วก็เลิกเลิกเรียนแล้วทีนี้ก็ ไปเป็นครูสอนพิเศษจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นครูสอนพิเศษก็ได้ก็ได้เงินละ เขาสอนแบบพาร์ทไทม์นะวันหนึ่งก็สอนแค่สองคน สอนแบบ ขึ้นบ้านเงี้ยน่ะขึ้นที่บ้านน่ะไปสอนที่บ้านน่ะ <coughs> สอนเด็กก็ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วได้เงินละ สอนไอ้คนนี้เสร็จก็อีกอีกก็ไปอีกบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งก็ไปสอนคนอีกบ้านหนึ่งก็ขึ้นไปบ้านไปสอน อ่าสอนแค่พาร์ทไทม์แค่นี้เองทำแค่ สองชั่วโมงเองเนี่ยพาร์ทไทม์สองชั่วโมงก็ได้เงินแล้วพี่น้อง ก็ได้เงินพันกว่าบาทแล้ว สอนเด็กสองคนนะได้เงินพันกว่าบาทพันกว่าบาทบ้านเราอะ แล้วทำทุกวันทำทุกวันแล้วเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่แล้วพี่น้องคิดว่า เดือนหนึ่งก็ได้ก็ได้เยอะแล้วใช่ไหม แต่ว่าเขาทำไม่ได้ทุกวัน บางบางบางที ทำไม่ได้ทุกวันนะบางทีเนี่ยเขาเขาไม่ต้องสอนนะบางทีอ่ะ ก็บางคนถ้าเกิดว่าทำทุกวันได้ก็รายได้ก็ดีจะพี่น้องรายได้พาร์ทไทม์นะเดือนนึงก็หลายหมื่นใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้บางทีละก็ไม่ได้สอนไงบางทีเขาหยุดมั่งอะไรมั่ง อย่างน้อยๆเนี่ยก็ รายได้พิเศษก็ตีไปอย่างไม่ได้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นหนึ่งเนี่ย เนี่ยเขาก็หารายได้ของเขานะ เด็กฮ่องกงนะฉลาดนะ อันนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้กินตอนสัก ตอนนี้มันยังเช้าจัดแปดโมงกว่าเองพี่น้อง <laughs> ก็ลงไปซื้อกับข้าวแล้วก็เลยซื้ออาหารเช้ามากิน วันนี้จะกินวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินจ้าวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อกิน วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินให้ตอนเย็นให้สามีกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะเพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวหนาวแล้วทีนี้ ไม่อยากจะทำกับข้าวมากเวลาทำกับข้าวแล้ว ทีนี้มันมันเย็นหมดจ้ะพี่น้อง ทีนี้เลยไปหานึก นึกทำอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวให้จะได้กินร้อนๆจ้ะพี่น้อง ก็เลยลงไปซื้อเนื้อซื้ออะไร ผักก็มีแล้วไปสั่ง ไปสั่งร้านไทยเขาให้ซื้อผักมีผักบุ้ง ผักบุ้ง จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อใส่ผักบุ้ง แล้วก็มีถั่วงอกไทย สั่งเขาเมื่อวานนี้ได้ได้ผักไทยมา วันนี้ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไว้ตอนบ่ายก่อนค่ะ เดี๋ยวไปต้มซุปก่อน ยังไม่ได้ต้มซุปก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปต้มซุปก๋วยเตี๋ยวก่อน เส้นนะแช่ไว้เมื่อคืนนี้แล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายก็พอดีแหละต้มแป๊บเดียวแค่ชั่วโมงไปถึงชั่วโมงก็ได้กินแล้วจ้ะ ไม่มีอะไรเจ้าวันนี้ไม่มีเรื่องนินทานะคะ มาทักทายพี่น้องเฉยๆค่ะ ก็ทำคลิปไปงานๆแหละพี่น้อง ว่าง <laughs> ว่างก็ทำคลิปมา ให้พี่น้องดูนี่แหละ อืม จะได้ไม่ไม่เบื่อไม่เหงาจะพี่น้องทำคลิป คลิปหลายสไตล์หลายแนวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็แล้วแต่สร้างความบันเทิง คือว่างไง ว่างก็เลยมาทำคลิปทำอะไร อาจจะเป็นสนุกเฮฮามั่งตลกมั่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดูแบบตลกก็ตลกไม่ตลกก็ไม่ตลกนะบางทีก็มีนะ <laughs> ก็แล้วแต่อารมณ์นะ <laughs> ปกติแล้วเป็นคนเฉยๆเนี่ยเป็นคนเหมือนตอนนี้แหละ เป็นคนธรรมดาที่ที่ถ่ายคลิปตอนนี้ให้ดูเนี่ย เป็นคนแบบนี้ธรรมดาจ้าเป็นแม่บ้านธรรมดาอย่างนี้แหละจ้าปกติแล้วอะนะ ปกติแล้วก็จะเป็นคนอย่างนี้แหละจ้าเฉยๆอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ก็จะทำอีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นแบบสนุกเฮฮาอะไรพวกนี้ละพี่น้อง จะได้ไม่เบื่อไม่เหงากันเนาะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้อะไรก็มันยุ่งวุ่นวายทำให้เครียดอะไรกันนะพี่น้องก็อยากจะทำคลิปแบบ ทำให้แบบสนุกสนุกแบบดูแบบขำๆให้ทำให้มันแบบ ไม่ต้องเครียดน่ะ <laughs> ตัวเองทำคลิปตัวเองก็ไม่เครียดนะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องแค่นี้ละจ้ะบ๊ายบายจ้า